อ่าสวัสดีค่ะ เข้ามาสู่ part ที่สองนะคะในเรื่องของเนื้อเยื่อพืชนะคะ จาก part แรกเนี่ยนะคะเรารู้ว่าหน่วยที่เล็กที่สุดของพืชนั่นก็คือส่วนของเซลล์พืชใช่ไหมคะซึ่งเซลล์พืชก็จะเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดที่จะประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อพืชนะคะเป็นเนื้อเยื่อพืชนะซึ่งเนื้อเยื่อพืชภาษาอังกฤษก็เรียกว่า plant tissue นะคะ tissue ก็คือเนื้อเยื่อนะคะ เซลล์พืชก็คือ plant cell นะคะนะทีนี้เนี่ยเซลล์พืชจะประกอบไปด้วยเนื้อเอ่อจะเปลี่ยนเป็นเนื้อเยื่อพืชเนี่ยหรือว่านะคะเซลล์พืชเนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อพืชได้เนี่ยมันจะต้องมีเซลล์พืชที่มากกว่าหนึ่งก็คือรวมกันนะคะแล้วประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อพืชนะคะทีนี้เนี่ยเราจะแบ่งเนื้อเยื่อพืชนะคะหรือจำแนกเนื้อเยื่อพืชได้เป็นสองประเภทนะคะเป็นอะไรบ้างนะคะประเภทที่หนึ่งนะคะเราจะแบ่งได้เป็นเนื้อเยื่อรูปแบบเนื้อเยื่อคือรูปแบบที่เรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญนะคะและแบบที่สองนะเนื้อเยื่อพืชเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นเนื้อเยื่อถาวรนะคะนักเรียนดูชื่อเอ๊ะเนื้อเยื่อเจริญเนื้อเยื่อถาวรมันเป็นอย่างไรการจำแนกเนื้อเยื่อพืชนะคะเราจะจำแนกได้จากการที่เราดูจากว่ามันยังมีการแบ่งเซลล์อยู่ไหมฉะนั้นการจำแนกเนื้อเยื่อพืชจะดูนะคะจากการแบ่งเซลล์ยังไงอะนะคะถ้าในระยะเนื้อเยื่อที่ยังมีการแบ่งเซลล์อยู่การแบ่งเซลล์ในที่นี้คือแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะก็จะแบ่งเพื่อการเจริญเติบโตเรียกว่าไมโทซิสถ้ายังมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอยู่นะคะก็จะเรียกว่าเป็นเนื้อเยื่อเจริญเพราะมันยังมีการเจริญมีการแบ่งเหมือนเราอ่ะยังมีการเจริญเติบโตอยู่ฉะนั้นเราก็ยังมีการแบ่งเซลล์ฉะนั้นเนื้อเยื่อเจริญก็จะนะคะเป็นเนื้อเยื่อที่มีการแบ่งเซลล์อยู่แบ่งเซลล์แบบไหนแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอยู่ตลอดชีวิตนะคะฉะนั้นเนื้อเยื่อเจริญในรูปนี้ก็ยังมีการแบ่งเซลล์อยู่นะคะนะสองเนื้อเยื่อถาวรเป็นยังไงเนื้อเยื่อถาวรก็จะตรงกันข้ามกับเนื้อเยื่อเจริญก็คือเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นยังไงคะมีการแบ่งเซลล์อยู่ไหมถาวรมันจะเป็นเนื้อเยื่อที่ไม่มีตรงกันข้ามไม่มีการแบ่งเซลล์ หรือหยุด แบ่งเซลล์แล้ว นะคะ ซึ่งเนื้อเยื่อถาวรมันมีจุดกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นก็มาจากเนื้อเยื่อเจริญ คือมันเจริญละ พอเจริญถึงอ่า อ่าพอดีละนะคะ เจริญถึง อ่าจุดที่มันพอละ มันก็จะหยุดเจริญ ฉะนั้นเนื้อเยื่อถาวรก็เปลี่ยนแปลง นะคะมาจาก เนื้อเยื่อเจริญ อ้าวอันนี้คือลักษณะของเนื้อเยื่อถาวร ซึ่งนะคะเราจะอธิบายต่อไปว่าอ้าว เนื้อเยื่อพืชที่มันแบ่งได้เป็นสองประเภทเนี่ยจากการแบ่งเซลล์เนี่ยถ้ามันมีการแบ่งเซลล์อยู่เรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญนะถ้ามันไม่แบ่งแล้วเรียกว่าเนื้อเยื่อถาวรนะนะคะลักษณะของมันก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมตามรูปนี้นะคะอ้าวเราแบ่งยังไงล่ะไปดูกันนะคะนะเนื้อเยื่อเจริญกับเนื้อเยื่อถาวร นะคะนี่นะฉะนั้นเรามาดูตรงนี้นิดนึงเนื้อเยื่อพืชก็คือการที่เซลล์พืชมารวมกันทำงานร่วมกันนะดูเกณฑ์จากการแบ่งเซลล์ถ้าแบ่งเรียกว่าเนื้อเยื่อเจริญถ้าไม่แบ่งหรือหยุดแบ่งเรียกว่าเนื้อเยื่อถาวรใช่ไหมคะเนาะ ซึ่งเนื้อเยื่อเจริญชื่อมันบอกมันเจริญมีการแบ่งตัวเนี่ยนะคะเราพบได้ที่ไหนในพืชบ้างล่ะ อ่ะอันนี้เราต้องควรรู้นะคะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบ่งเกณฑ์หรือจำแนกเกณฑ์การแบ่งเนื้อเยื่อเจริญแบ่งเป็นย่อยได้อีกสาม นะคะสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง นะคะประเภทที่สอง ประเภทที่สาม มีอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลาย นะนักเรียนดูนะว่าเขาจะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกสองนะคะเนื้อเยื่อเจริญ ด้านข้าง นะคะแล้วก็อันที่สามเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อนักเรียนดูสิส่วนปลายอ่ะซึ่งแบ่งเป็นปลายยอดกับปลายรากเอ๊ะด้านข้างมันออกข้างๆแล้วเหนือข้อมันจะพบที่ข้อฉะนั้นเนี่ยหลักการจำแนกนะคะอ่าเนื้อเยื่อเจริญให้เป็นสามประเภทเนี้ยเขาจะจำแนกตามตำแหน่งที่อยู่ในส่วนต่างๆนะคะหรือตำแหน่งที่พบว่ามันมีการ เจริญหรือแบ่งเซลล์ที่บริเวณนี้นะคะฉะนั้นเนื้อเยื่อเจริญหรือ meristematic tissue จะสามารถจำแนกย่อยได้เป็นอีกสามประเภท อืมได้อีกสามประเภทก็คือส่วนที่หนึ่งเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายชื่อมันบอกอยู่ตรงปลายใช่ไหมจะพบได้ที่บริเวณปลายยอดก็คือบนสุดตรงนี้ปลายยอดนะคะแล้วก็บริเวณด้านล่างสุดส่วนปลายเหมือนกันนั่นคือปลายอะไรคะปลายราก นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า apical meristem เมื่อมีการเจริญที่ปลายยอดยอดก็จะเป็นยังไงคะนักเรียนแบ่งเซลล์มีการแบ่งเซลล์แล้วพืชก็จะยืดยาวขึ้น อ่ายืดยาวขึ้นนะคะ เหมือนกันในรากเนี่ยเมื่อมีการแบ่งเซลล์มันก็จะแทงลงดินเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะทำให้รากเป็นยังไงคะยืดยาวขึ้น นะฉะนั้นเนี่ยนะคะการมีเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายจะทำให้พืช นะคะทำให้พืชนั้นเป็นยังไงคะกอไก่สูงขึ้นขอไข่เตี้ยลงอุ้ยมันยืดยาวขึ้นมันก็ต้องตอบง่ายๆว่ามันจะทำให้พืชนั้นเป็นยังไง สูงขึ้น อ่าอันนี้คือเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายจะมีคุณสมบัติคือทำให้พืชเนี่ยสูงขึ้นเนื่องมาจากมันมีการแบ่งเซลล์ให้เกิดความยืดยาวขึ้นไป นะคะต่อไป นะคะเนื้อเยื่อเจริญแบบที่สองที่เราพบนั่นคือเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง นะคะอีกชื่อหนึ่งนะคะของเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแคมเบียม แคมเบียม C A M B I U M แคมเบียมนะคะหรือเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง lateral meristem นะคะแคมเบียมหรือเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างก็จะเป็นเนื้อเยื่อที่มีการแบ่งเซลล์ขึ้นมานะคะและขยายออกทางด้านข้างนักเรียนนึกภาพดิเราปลูกต้นไม้ตอนแรกเนี่ยนะคะหนึ่งคนโอบใช่ไหมพอปีถัดไปอุ๊ย ต้นไม้ต้นนี้นะคะ สองคนโอบแล้วอะนะคะตอนแรกหนึ่งคนโอบต่อมานะคะอีกปีหนึ่งหนึ่งคนโอบเออสองคนโอบละแสดงว่ามันมีการขยายขนาดที่มี ใหญ่ขึ้นใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเจริญออกทางด้านข้างนะคะการเจริญออกทางด้านข้างเนี่ยนะคะเราจะพบได้นะคะในพืชที่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่ซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยการที่พืชขยายขนาดออกทางด้านข้างก็จะมีผลทำให้พืชเป็นยังไงคะนักเรียน ทำให้พืช กอไก่เล็กลงขอไข่ขยายขนาดใหญ่ขึ้น ก็ต้องตอบขอไข่ใช่ไหมเพราะมันขยายออกทำให้พืชมีขนาดใหญ่ขึ้น อ่าใหญ่ขึ้นหรือกว้างขึ้นนะคะเนาะต่อไปนะคะแบบที่สามเนื้อเยื่อเจริญที่อยู่เหนือข้อ เหนือข้ออ่ะนักเรียนทบทวนคำว่าเหนือข้อคำว่าเหนือข้อหรือมีข้อก็จะพบได้ในพืชใบเลี้ยงชนิดใดระหว่างใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยว นะ พืชที่เราพบข้อนั่นคือมันจะเป็นพืชใบเลี้ยง เดี่ยวใช่ไหมคะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวก็จะมีข้อมีป้องนะคะเช่นอะไรบ้างนะคะนี่ยกตัวอย่างไปแล้วเช่นไผ่ นะคะ อ้อย หญ้า นะคะ ข้าวเป็นต้น มันก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นข้อเป็นปล้อง ตรงไหนคือข้อตรงไหนคือปล้องนี่ค่ะจะเอาให้ดูนะคะ ส่วนที่เป็นขีด นะคะ ที่มันตันๆ ตรงนี้คือส่วนของข้อ ซึ่งเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าโหนด คือส่วนของข้อนะคะ แต่ส่วนที่อยู่ระหว่างข้อเรียกว่า internode inter แปลว่าระหว่าง ระหว่างข้อเราจะเรียกว่าปล้อง ทีนี้เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อเนี่ย มันจะมีการแบ่งเซลล์ที่อยู่บริเวณตรงเหนือข้อ นั่นคือส่วนของตรงนี้ ใช่ไหมคะ นะ คือส่วนของตรงนี้ เนี่ยสีเหลืองๆที่ครูระบายไป มันจะอยู่เหนือข้อ ทีนี้เมื่อมันมีการแบ่งเซลล์เหนือข้อ มันจะทำให้ข้อยืดยาวใช่หรือไม่ ไม่ใช่ค่ะ มันจะทำให้ส่วนของตัวนี้ยืดต่างหาก นั่นคือส่วนของปล้องยืดยาวขึ้น นักเรียนลองดูเปรียบเทียบรูปที่หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อมันมีการแบ่งเซลล์ที่บริเวณเหนือข้อนะคะนะพืชมันก็จะมีความยืดยาวขึ้น ความยืดยาวนี้จะเกิดขึ้นในที่ปล้อง ฉะนั้นนะคะ ผลของการที่มีเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อจะทำให้ปล้อง อ่า ปล้องเป็นยังไง ยาวขึ้น จะทำให้พืชที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะคะ ยาวขึ้นหรือสูงขึ้นนั่นเอง เนาะ นะคะ อันนี้คือคุณสมบัติและ องค์ประกอบนะคะของเนื้อเยื่อเจริญที่แบ่งออกเป็นเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลาย เนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง และก็เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ ทีนี้นะคะ ในพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะพบ เนื้อเยื่อเจริญแบบใดบ้างนะคะ เรามาดูสไลด์นี้นะ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งปึ๊บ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 นะคะ แบ่งครึ่งโดยเป็นนะ แบ่งเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ และพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อ่า เรามาดูกันนะคะ ว่ามันพบอะไรบ้าง เรามาดูในส่วนของใบเลี้ยงคู่ก่อน นะคะ พืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยนะ พืชใบเลี้ยงคู่เราจะพบอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ นี่นะ ฉะนั้นเราจะพบอะไรในพืชใบเลี้ยงคู่บ้างก็คือหนึ่งเขียนไปเลย เราจะพบเนื้อเยื่อ เจริญปลายยอด นะคะ เนื้อเยื่อเจริญปลายยอด นี่พบอยู่แล้ว เพราะมันจะทำให้พืชนั้นสูงขึ้น อันที่สองค่ะนะคะ ลองดูอันที่สองนี่ค่ะ บริเวณส่วนปลายราก อุ๊ย เจอด้วยนะคะ ก็จะเจอเนื้อเยื่อเจริญปลายราก เนื้อเยื่อ เจริญ ปลายราก และนะคะ เจออะไรอีกไหม นักเรียนลองหาดูซิในลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ อุ้ยนี่ไง เจอส่วนนี้ด้วยค่ะ นั่นคือเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างนะคะ เมื่อเราเอามาผ่าเราก็จะเห็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะ อันที่สามเราจะพบเนื้อเยื่อ เจริญ ด้านข้าง ซึ่งมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรนะ แคมเบียม นะคะ อ้าว นะ ทีนี้เรามาดูของใบเลี้ยงเดี่ยว อันที่ไม่พบเราละไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูของใบเลี้ยงเดี่ยว ในใบเลี้ยงเดี่ยวพบอะไรบ้างที่เป็นเนื้อเยื่อเจริญ นี่ค่ะ เห็นได้ชัดเลยในใบเลี้ยงเดี่ยว มันจะมีข้อมีป้องใช่ไหม ฉะนั้นในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเราพบอันแรกเลยค่ะ เนื้อเยื่อเจริญ เหนือข้อ อ่า มีอะไรอีกที่เราพบ ปลายยอดมีไหม มีสิ อยู่ตรงไหนละปลายยอด อยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน นี่นะคะ มันจะมีการงอกนะคะของ ใบที่อยู่บริเวณส่วนยอดด้านล่างตรงนี้ ฉะนั้นเราจะพบเนื้อเยื่อเจริญปลายยอด ปลายรากพบไหม ก็พบสิ มันก็มีรากเหมือนกันใช่ไหม รากก็แทงลงไปในดิน ฉะนั้นแบบที่สามก็จะพบเนื้อเยื่อเจริญ ปลายรากด้วย อ่า ทีนี้เรามาเปรียบเทียบนะคะ ในพืชใบเลี้ยงคู่กับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ไม่พบอะไรบ้างล่ะ นะ ดูซิ ไม่พบอะไรบ้างที่มันขาดไป นั่นคือนักเรียนมาดูในพืชใบเลี้ยงคู่ ใบเลี้ยงคู่เนี่ย อย่างที่บอกมันไม่มีข้อมีป้องใช่ไหม ฉะนั้นมันจะไม่พบอะไรในพืชใบเลี้ยงคู่ นั่นคือมันจะไม่พบเนื้อเยื่อ เจริญ เหนือข้อใช่หรือไม่ เพราะว่ามันไม่มีข้อมีป้อง ฉะนั้นมันจะไม่พบเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ อันนี้คือ นะคะ ข้อสังเกต นะ ส่วนในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีเหนือข้อ มีปลายยอด มีปลายราก เอ๊ะ ขาดอะไรเป็นหนึ่งอัน นี่ไงคะ นะคะ ในเนื้อ ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะไม่พบเนื้อเยื่อเจริญ ด้านข้าง นะคะ ฉะนั้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็จะไม่มีการเจริญเติบโตในขั้นที่สองหรือ ทุติยภูมินะคะ แต่ไม่ได้ว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่ไม่พบเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างเลยนะ มีพืชที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และก็พบเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างได้ เช่นอะไรบ้างนี่ค่ะ สองต้นนี้นะคะ คือต้นอะไรบ้าง ต้นจันผา จันผานี่คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แต่สามารถพบเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างได้ และอีกต้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่าต้นหมากผู้หมากเมีย ก็สามารถพบเนื้อเยื่อเจริญที่มันขยายออกทางด้านข้างได้นะคะ ยกเว้นจันผาหมากผู้หมากเมีย ซึ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่พบว่ามีเนื้อเยื่อเจริญด้านข้างนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนี่คือข้อสังเกตว่าในพืชใบเลี้ยงคู่พบอะไรบ้าง ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพบอะไรบ้างนะคะ อันนี้น่าจะนะออกข้อสอบด้วย ไปดูมานะคะ ในใบเลี้ยงเดี่ยว พบเนื้อเยื่อส่วนใดไม่พบอะไรก็ดูง่ายๆใบเลี้ยงเดี่ยวไม่มีข้อป้อง ก็ไม่พบเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมนะคะ มีข้อป้องพบแน่นอนเหนือข้อแต่ไม่พบด้านข้างนะ ยกเว้นจันผากับหมากผู้หมากเมียนะคะ อันนี้ในเรื่องของเนื้อเยื่อเจริญ ฉะนั้นนะคะ เนื้อเยื่อเนี่ยที่แบ่งออกเป็นเนื้อเยื่อเจริญกับเนื้อเยื่อถาวรเนี่ยเราเรียนไปแล้วเมื่อกี้ใน part ที่สองก็คือนะคะ เนื้อเยื่อเจริญเนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายนะ ด้านข้างนะ เหนือข้อนะนะซึ่งดูจากตำแหน่งใช่ไหมนะคะ ใน part ที่สามเราจะมาดูกันว่าอ่าจากเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยแล้วเนื้อเยื่อถาวรล่ะเป็นแบบไหนนะคะอ่าฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูใน part ที่สามต่อนะบ๊ายบายใน part ที่สองในเรื่องของเนื้อเยื่อเจริญค่ะบ๊ายบาย